เป็นลูกแพะนะคะที่ยังบ่ทันได้ฮอดเดือนนะคะ พี่น้อง อะไรลูกอะไร วัยรุ่นนะคะ เด็กน้อยนะคะ ให้เบิ่งเนื้อโตนะคะ อะไรลูก หึ หึ มานี่มา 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 อะไรคะ นี่นะคะ อะไร หึ กินอะไรคะ กินอะไรลูก หึ กินอะไร หึ กินอะไรลูก พ่อเป็นใครก็ไม่รู้นะคะ แต่ได้ถุงเท้าสีดำมานะคะ <laughs> ถุงเท้าคู่หน้านะคะ คู่หน้านี่ใส่เต็มข้อนะคะ ถุงเท้าคู่หน้า ส่วนคู่หลังนะคะ พับถุงเท้านะคะ พับถุงเท้า <laughs> พับถุงเท้านะคะ อะไรลูก ไม่แน่ใจว่าเราเลี้ยงแพะหรือเราเลี้ยงหมีนะคะ ยิ่งเบิ่งยิ่งเป็นหมีนะคะ หมีไปทุกวัน ทุกวัน ตั้งแต่ก็เบิ่งไปเป็นหมานะคะ แต่ทุกวันนี้ดูแล้วเหมือนน้องหมีเลย หมีอะไรก็ไม่รู้เนี่ย หนูชื่อหมีอะไรก็ไม่รู้ <laughs> ให้เล่นด้วย อะไรลูก เลี้ยงหมีนะคะ หมีตัวนี้เชื่องมากเลยนะคะ ให้เบิ่งเนื้อโต ถุงเท้านะคะ ถุงเท้า ถุงเท้า อะไรลูก หึ ทำไม โอ้ คือเปิดเพลงอะ สนั่นคอกแพะแล้ววะ คอกแพะดึงๆ นำเลยนะคะ นุ่นแม่เขานะคะ นุ่น นุ่นแม่เขา นี่ลูก อะไรลูก เออ นี่ก็แม่นะคะ ที่อุ้ม ที่เล่นๆ อยู่ก็แม่ แม่เลี้ยงนะคะ แม่เลี้ยงไปละ กินนม กินนม กินบ่ บ่ให้กินนะคะ บ่ให้กิน อะไรลูก เอาอะไร หึ หนูเอาอะไรลูก จะเล่นอะไร เกษตรกรนะคะ เป็นยังไงเลี้ยงแพะฝนตกนะคะ ในวันที่ฝนตกทำอะไรกันนะคะ ส่วนน้องสมว่าวันที่ฝนตกก็นี่แหละค่ะ อยู่ที่คอกแพะนะคะ อยู่เบิดมื้อเบิดเว็นนะคะ อยู่นะคะ อยู่เล่นกับแพะนะคะ จนคนนำบ้านถามว่าน้องส้มหนูไปไสมา อ๋อ หนูอยู่คอกแพะ อะไร เอาอะไร เอาอะไร เอานะ จับมือนะ โอ้ จับมือหน่อย โอ้ ไม่มีที่พักเท้านะ อ๋อ อยากได้ที่พักเท้า ที่พักเท้านะคะ เป็นที่พักเท้าให้แล้ว แม่เรียกแล้วน่ะ ไปหาแม่ไป ไป แม่หนูเรียกแล้ว หาแม่ไป ไป เดี๋ยวเราไปดูไอ้ดื้อ ไอ้อีกตัวหนึ่งก่อน ไปดูมะขามก่อนแล้ว ไปแล้ว ไปแล้ว ไปแล้ว